กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นงวงช้าง ฝันว่าถูกงวงช้างรัด งวงช้างคือจมูกของช้างที่มีลักษณะยื่นยาวออกมา ใช้หายใจและใช้หยิบจับสิ่งของต่างๆแทนมือ ถ้าหากว่าในความฝันนั้น คุณฝันว่าได้ถูกงวงช้างรัดตัว คำทำนายฝันได้กล่าวเอาไว้ว่า ถ้าคุณเป็นผู้หญิง คุณจะได้แต่งงานกับคนที่แก่กว่า แต่มีฐานะดีและเป็นพ่อม่าย แต่ถ้าหากว่าในความฝัน คุณได้ถูกงวงช้างที่รัดอยู่ จับฟาดไปฟาดมา จนคุณได้รับบาดเจ็บ คำทำนายฝันกล่าวเอาไว้ว่า คุณจะถูกคนแก่ล่อลวง หรือถูกคนแก่ใส่ร้าย ไม่มีเลขมงคลสำหรับเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณฝันเห็นงวงช้างนะครับ ในช่วงระยะเวลานี้คุณยังไม่ควรเสี่ยงโชคใดๆทั้งสิ้น